สวัสดีครับผม ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายในการยืนยันตัวเองก็คือ KYC นะครับผม เราเปิดมาหน้าอย่างนี้แล้วให้เราไปที่ขีดสามขีดนะครับ ไปที่ชื่อเล่นนะครับ หลังจากนั้นก็กดยืนยันนะครับ ตอนนี้จะเลือกประเทศนะครับ ประเทศกับประเทศไทยที่เราอยู่ตอนนี้ เราก็เลือกประเทศไทย ขั้นตอนนี้ใครอยู่ประเทศไหนก็ใส่ประเทศนั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ชื่อของเรานามสกุลจริงเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม ภาษาอังกฤษ เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะยืนยันตัวเองในระบบดีโลเพื่อจะเข้าเทรดนะครับผมทำกำไรในระบบดีโล ต่อจากนั้นเราใส่รหัสความปลอดภัยเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็คืออที่เราใช้ก็คือบัตรประชาชนเลขรหัส สิบสาม ตัว ถ้าเป็นพาสปอร์ตก็ใส่ตรงนี้นะครับ เป็นใบขับขี่เราก็ใส่รหัสของแต่ละอย่างใส่เข้าไปเลย โอเคครับผม หลังจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ กำลังพิมพ์ใส่อยู่ โอเค แล้วก็ไปขั้นตอนต่อไปนะครับผม ขั้นตอนนี้เราเก็บรูปไว้ในคลังรูปไว้เรียบร้อยแล้ว ก็เรามาอัพรูปเราขึ้นมา รูปเราต้องถ่ายให้ชัดนะฮะ แล้วก็ถ่ายข้างหน้าและข้างหลัง ถ้าเป็นพาสปอร์ต ถ้าเป็นใบขับขี่ หรือเป็นบัตรประชาชนถ่ายข้างหน้าข้างหลัง โอเค หลังจากนั้นเราก็กดส่งนะครับ การกดส่งไปเราก็จะรออยู่ประมาณ โดยประมาณนะครับ ให้เขาพิจารณาว่าผ่านหรือไม่ผ่านประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ขั้นต่ำนั้นก็หมดแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม